สวัสดีค่ะ ยังปลูกไม่เสร็จนะคะ เข้ามาพักในบ้านแป๊บหนึ่งหนาว เดี๋ยวจะออกไปปลูกใหม่ค่ะ ตรงเนี้ยนะคะ ที่มันว่างอยู่เนี่ย กุหลาบเลื้อยสองต้น ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เตรียมดินใหม่ไว้ถังหนึ่ง อันนี้ดินเก่า นี่ค่ะ จะปลูกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็มีแดดค่ะ เดี๋ยวก็แดดหาย หนาวมากค่ะ เลยเข้ามาในบ้านก่อน เดี๋ยวจะออกไปอีกรอบนึงนะคะ เพิ่งเสร็จไปต้นเดียวเองค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งเสร็จไปต้นเดียวนะคะ ก็จะปลูกตรงนี้ก่อนเลยค่ะ สองต้น สีส้มกับสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ เตรียมไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไปปลูกกันค่ะ
ขุดดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สองหลุมค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ห่างกันประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ เซนเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าที่มันแคบไม่ได้กว้างมากนะคะ ที่มันจำกัด ก็จะเอาสีส้ม กุหลาบเลื้อยสีส้มตรงนี้นะคะ เนี่ยลงฝั่งนี้ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ตามรูปนะคะ เพราะว่าดอกของจริงยังไม่เคยเห็น ก็จะเอาลงตรงนี้ <coughs> หลุมนี้ไม่ลึกมากนะคะ เพราะว่ามันมีท่อ มันเป็นท่อน้ำค่ะ อยู่ตรงนี้ไม่ลึกมาก ที่ก็จำกัดเหลือเกินนะคะ ก็ที่แคบนะคะ นี่ค่ะ วางไว้นะคะ ขุดหลุมเรียบร้อย อันนี้ก็ดินใหม่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็ดินที่เราขุดมาจากหลุมเมื่อกี้ค่ะ เก็บไว้ยังใช้งานได้ค่ะ เราเอาไปผสมกับขี้วัวแล้วก็ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ดินใหม่อีกสักนิดนึงก็ใช้งานได้ค่ะ ไม่ต้องทิ้ง ดินที่เราขุดมาเนี่ยนะคะ <coughs> ลงมือกันค่ะ ลงมือกัน เดี๋ยวก่อนลงมือก็จะเคาะ <coughs> เคาะอะไรนะ เคาะเอ่อจากกระถางให้ดูนะคะ ว่ารากมันจะสวยงามขนาดไหนหรือประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวลองมาเคาะดู อุ้ยหนาวจริงๆค่ะวันนี้ หนาวเย็นมากเลย เมื่อกี้เข้าไปหลบในบ้านพักหนึ่งนะคะเมื่อกี้ไม้ที่เขาให้ใส่มานี่ก็ถอดออกได้เลยนะคะ เอาไว้ใช้งานอย่างอื่นได้ เหล็กนี่เราเดี๋ยวเคาะดูนะคะว่ารากจะขนาดไหน อืม ต้นนี้ไม่ค่อยมีรากเลยอะ่ะ ดูสิ เนี่ย เนี่ย รากไม่ค่อยมีเลย เนี่ย น้อยมากๆเลยนะคะ ราก รากมีน้อยมาก เนี่ย ดูรากนะ เดี๋ยวจะเคาะดินออกค่ะ เคาะดินออกก็อีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเคาะอีกต้นหนึ่ง ดูสิเป็นยังไง อ๋อ ต้นนี้ยังสวยงามค่ะ เนี่ย รากสวยงามมีเยอะนะคะ เนี่ย ถือว่าดีงามเลยค่ะ ต้นนี้ รากแบบแจ่มเลยค่ะ แบบเนี้ย นี่นะคะ ดูมีรูมีอะไรไหม มีหนอนมีอะไรเข้าไปกินเข้าอะไร ถ้ารากขนาดเนี้ยไม่มีอะไรกินค่ะ เพราะถ้าตัวด้วงขาวๆเห็นไหมคะ ถ้ามันกินนะมันไม่เหลือขนาดนี้หรอกค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเคาะดินเก่าทิ้งบ้างนะคะ เคาะ เคาะทิ้งไม่หมดก็เอาเก่าทิ้งออกนิดนึงก็ยังดี เนี่ยค่ะ รากอันนึง เดี๋ยวจะลองเซาะเซาะแซะแซะดินดูนะคะ ว่ามันมีหนอนไหมไอ้ต้นเนี้ยน่ากลัว เนี่ย ต้นเนี้ยดูรากไม่แข็งแรงเลย โอ้โห จริงๆด้วยค่ะ เต็มเลยนี่ ต้นนี้เพียบเลยนะคะ หนอนตัวด้วงตัวเล็กๆขาวๆอ่ะ นี่ต้องสังเกตนะคะ ต้นนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่ารากแน่นมาก ถ้ามันมีหนอนตัวด้วงแล้ว รากมันจะไม่แน่นขนาดนี้นะคะ ถ้ามันมีหนอนตัวด้วง มันจะต้องกินรากขาวๆนี่หมดเลยล่ะเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ถ้าดินแบบเนี้ยน่ากลัว เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆให้ดูนะคะ เดี๋ยวจัดการต้นนี้ก่อน อืม นี่ค่ะ ก็เคาะออกประมาณนี้แล้วกันนะคะ เคาะออกประมาณนี้นะคะ เคาะออกประมาณนี้ มาดูกันค่ะ ต้นสีส้มนะคะ เคาะดินออกมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ เนี่ย เห็นแปลกๆไหมคะเนี่ย ด้วงตัวสีขาวๆเนี่ยค่ะ เพียบเลยค่ะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ วางให้ดูเลย นี่ เต็มเลยค่ะ ดินมันไม่เกาะกับรากนะคะ เรา เราเคาะออกมานี่ ดินมันเริ่มร่วงออกมาเนี่ย ให้สังเกตดูเลยนะคะว่า <coughs> มันจะต้องมีอะไรกินรากมันแน่นอนนะ สองอันเมื่อกี้ต่างกันเลยนะคะ เราเคาะออกมาจากกระถาง อีกกระถางหนึ่งรากเยอะมาก แล้วดิน ดินติดกับ กับรากแบบเกาะกันแน่นเลยไม่ยอมออกมาเลย อันนี้คนละเรื่องเลยค่ะ เทออกมานี่ เคาะออกมานี่ดินจะร่วงแล้ว เนี่ยค่ะ เยอะเลยนะคะ เพียบเลยค่ะ เราต้องฆ่ามันนะคะ นี่เคาะออกมาให้หมดเลย นี่เต็มเลยค่ะเนี่ย เนี่ย ก่อนจะปลูกก็ลองดูเมื่อกี้น่ะ ดิน ดินกับรากแน่นกันเลยนะคะ ไม่เป็นไร ตัวนี้กินรากขาวๆรากแก้วแถวเนี้ยกินหมดแล้วค่ะ เนี่ย กินหมดเลย ถึงบอกว่าต้องเคาะดูนะคะ ถ้าจะให้ดีเอาไปล้างน้ำให้เรียบร้อยให้ดีด้วย นี่ค่ะ เนี่ย ข้างในกินรากอยู่เลยเนี่ย เนี่ย ดินตรงนี้ก็ให้ทิ้งนะคะ อย่าเก็บไว้เนี่ย เพียบเลยนะคะเนี่ย เนี่ย เต็มเลยเนี่ย เนี่ย อย่าบอกว่าตาไม่ดีมองไม่เห็นนะ <laughs> เต็มเลยอะเนี่ย เนี่ย ตาต้องตาไม่ดีนะคะ นี่ยังตัวเล็กนะคะ บางกระถางนี่ตัวใหญ่มากนะคะ งวดที่แล้วที่ซื้อมาสี่ต้นนั่นก็เหมือนกัน ตายไปหนึ่งต้นแล้วนะคะ ตัวใหญ่กว่านี้อีก <coughs> เนี่ยพอดีเอาน้ำมาไว้แล้ว เรา อุ้ย ขากล้องล้ม เราเอาน้ำมาไว้แล้วใช่ไหมคะ ก็ ฉีดล้างสักหน่อย ฉีดล้างสักหน่อย ถ้าเราเห็นว่ามันไม่แข็งแรงอย่างนี้เรา ยังไม่ปลูก ปลูกลงดินไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ นี่ นี่ค่ะ ล้างมาแล้วรากก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ยังใช้ได้ เนี่ย ถือว่าเรา ยังเทมาทันนะคะเนี่ย <laughs> ยังเทมาทัน จับล้างน้ำเลยค่ะ ล้างให้ดี ถ้ามียาก็เอายาโรยก็ดีค่ะ นี่นะคะ ไอ้พวกเนี้ยมันขึ้นมาเองนะคะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ มีดิน มีขี้วัวผสม มีขี้ไก่ มีอะไร มันธรรมชาติมันขึ้นมาเองแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะไอ้นั่นไอ้นี่นะคะ ธรรมชาติค่ะ ก็เหมือนไส้เดือนนั่นแหละค่ะ ธรรมชาติเดี๋ยวเขาก็เกิดมา แต่ถ้าดินมีไส้เดือนนั่นคือดินที่ดีนะคะ ดินที่ดี เนี่ยค่ะ หลังเรียบร้อยอยู่ ก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะคะ ยังรักษาทันอยู่ ไม่เป็นไร ก็จะปลูกที่เดิมนี่แหละค่ะ เนี่ย รากขาวๆใหญ่ๆนี่ยังมีอยู่ เหมือนหิมะจะตกค่ะ ขาวๆมา เนี่ยค่ะ ขาวๆนี่ร่วงมาเนี่ย อื้อหนาวค่ะ แต่ยังไงก็ต้องปลูกให้เสร็จนะคะ <laughs> จะปลูกก่อนนะคะ ก็จะปลูกลงตรงนี้ละค่ะ เอาดินลงไปก่อนนะคะ ส่วนต้นนี้ไม่ล้างหรอกค่ะ เพราะคิดว่าน่าจะไม่เป็นไร ต้นนี้ก็แบบนี้เลยค่ะ <coughs> หนาวหนาว โอ้ยเย็นมือมากค่ะ ก็ปลูกแล้วก็เอาดินใหม่ที่เราผสมไว้เนี่ยลงไปนะคะ ดินที่ผสมเราผสมลงไป ก็จับต้นให้ตรงแล้วกันค่ะ เสร็จแล้วก็ให้รดน้ำให้เรียบร้อย ปลูกกุหลาบไม่ยากหรอกค่ะ ง่าย แต่ต้องระวังก่อนที่เราจะปลูกนะคะ ระวังพวกหนอนพวกแมลง โอ้โหโดนไม่ได้เลยนี่ก็ใบร่วงออกมาละ เอามือกดๆลงค่ะ อันนี้มันจะเป็นดอกไม้นะคะ ดอกสีขาวๆเหมือนดอกระฆัง สวย เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไอ้หัวกะหลาบพ้นขึ้นมานะคะกะโหลกเนี่ย หัวกะโหลกพ้นขึ้นมา หัวกะโหลกต้นกุหลาบเนี่ยแหละค่ะ พ้นขึ้นมา แค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งต้นแล้วก็หันมาข้างนี้ อ่ะ มาปลูกต้นนี้นะคะ หันมาข้างนี้ ก็หันให้โดนมุมนะคะ จะเอามุมไหนลง ไป เอาดินลงไปก่อน ตั้งให้หัวกะโหลกลอยขึ้นมานะคะ หัวกะโหลกกุหลาบ เนี่ยประมาณนี้หัวกะโหลกเนี่ย ก็ จับมันเอียงๆมาข้างนี้นิดนึง นะคะ อันนี้มันเป็นท่อน้ำประปา เสร็จ ถ้าเห็นมันสูงก็เอาลงไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เอาดิน ใหม่เนี่ยลงไป เนี่ย มืดมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ครึ้ม มืดมาอีก เหมือนหิมะจะตก หนาวค่ะวันนี้หนาวเย็น คงไม่เสร็จแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าจะให้เสร็จวันนี้ นี่ค่ะ หัวกะโหลกให้เลยขึ้นมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย ปีนี้หวังว่าน่าจะงามนะคะ เพราะว่าปลูกเต็มแล้ว แล้วก็ เต็ม นี่ลงใหม่ เรียบร้อย รดน้ำให้เรียบร้อยค่ะ เอาให้ชุ่มเลยนะคะ ปีนี้ก็หวังว่ามาการเร็ตนะคะ จะสวย เพราะว่าปลูกมาการเร็ตได้เต็มเลยนะคะ มาการเร็ต ก็กุหลาบเนี่ยสองต้นคู่กัน ต้นนี้แหละค่ะที่หนอนกินเมื่อกี้ ก็เคาะออกให้หมด เคาะดินเก่าออกแล้วก็ จับล้างน้ำเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วประมาณนี้ อ้าว แดดออกพอดี นี่แหละค่ะ สีส้ม เรามาลุ้นกันนะคะ ปีนี้จะเป็นยังไง ก็ นี่ค่ะ มาลุ้นกัน เสร็จแล้วค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ โซนนี้ ปลูกกุหลาบเลื้อยลงดินค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ย เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมัดก็ได้ไม่เป็นไร หรือจะมัดไปเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีปลูกกุหลาบลงดิน แต่อย่าลืมสังเกตนะคะ เวลาเราเคาะกระถางมาพวกหนอนนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาการเร็ตค่ะ มาการเร็ต ปีนี้ฝั่งนี้เต็มเลยนะคะ มาการเร็ต ไปโซนโน้นต่อค่ะ
ก็วันนี้ไม่เสร็จนะคะ ปลูกไปได้แค่สามต้น ไม่ปลูกแล้วค่ะ หนาวจะเข้าบ้านแล้วนะคะ ก็เสร็จหนึ่งต้นคือเลนี่บลูนะคะ ตรงนี้ค่ะ รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วน <laughs> ส่วนตรงนี้ยังไม่ขุดยังไม่ทำอะไรค่ะ มัดไว้เหมือนเดิมนะคะ มัดไว้กลัวมันล้มนี่ค่ะ มัดไว้ นี่ค่ะ ไอ้พวกนี้ก็จะปล่อยไปนะคะ ดิน เพราะว่าฝนไม่ตกค่ะ ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะคะ ไปดูต้นที่เสร็จเลยนะคะ ต้นที่เสร็จมุมนี้เลยค่ะ สองต้น รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รดหมดเลย นี่ค่ะ เสร็จสองต้นตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ รดน้ำเรียบร้อย นี่ค่ะ ผลงานที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ หนาวค่ะ จะเข้าบ้านแล้วนะคะ ก็จะมาต่อพรุ่งนี้ถ้ามีแดดก็จะมาต่อค่ะ พรุ่งนี้หรือวันมะรืนนะคะ ก็ปล่อยผลงานทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ หนาวค่ะ เหมือนหิมะจะตกเมื่อกี้ก็โปรยๆมาแล้วก็หายไปนะ รดน้ำ รดน้ำทุกต้นเลยนะคะเมื่อกี้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ